วันนี้เรามาอยู่กับโซนอาหารหรือว่าของกินนั่นเอง นะครับ ช่วงนี้เลยเห็ดกำลังออกพา มาอัปเดตราคากันนิดนึง อยู่ที่หนองบัวลำภูนะครับ เส้นนี้ก็เชื่อมต่อกับ อุดร ท่านใดที่แวะเวียนนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมาก็สามารถเข้าไปดู ครับรับชม นำซื้อของฝันของฝากได้เลยสำหรับ อาหารป่าอยู่ที่ตลาดห้วยเดื่อ จังหวัดหนองบัวลำภูครับผม บรรยากาศช่วงนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วก็ อาหารป่าก็ออกเยอะยกตัวอย่างเช่น เห็ด หลายๆชนิดนะครับ ก็มีแม่ค้ามาวางที่ตลาด ค่อนข้างเยอะเลย พื้นที่ไหน เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ พอได้เก็บกันไหมเอ่ยก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ให้หน่อยนะครับ มาติดตามกันมาดูกันนะมีข่าวสารอะไรยังไงอัปเดตกันให้ชมเรื่อยๆ โอ้โหนี่เลย ราคาไม่แพงนะครับ ทำกับข้าวอะไรกิน ได้ เนาะ ก็บรรยากาศ ถือว่าดีมากๆเลยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว พ่อค้าแม่ค้าก็เยอะเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทเนาะราคาโอ้โห น่าจับซื้อจับต้อง ครับ เพื่อนๆที่ชอบทำกับข้าวนะ แต่ที่นี่ก็มีหลายๆอย่างนะครับก็จะเป็นพวกอาหารป่า กบเอยปลาไหลเอย ก็จะมี เป็นแพ็คด้วยพ่อค้าแม่ค้าก็จะทำเป็นแพ็ค เพื่อให้สะดวกต่อการจับซื้อใช้สอย นี่เลยปลาไหลหู เพื่อนๆที่ชอบผัดเผ็ดนะบอกได้คำเดียวว่า แล้วถ้ามาเจอตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ย หิวทันทีนะก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆพลางๆนะเพื่อนๆท่านใดที่อยู่โซนนี้ หรือ เดินทางไปเที่ยวนะครับมีโอกาสแวะเวียน มาเจอคลิปนี้ ดูบรรยากาศแล้วก็เอออยากนำไปซื้อ เป็นกับข้าวไปทำกับข้าวกินก็ลอง แวะเข้าไปดูที่ตลาดได้นะครับสะอาดนะครับสะอาดแล้วก็กับข้าวก็ แม่ค้าพ่อค้าแพ็คอย่างดีเลยนะครับลองดูกัน ราคาไม่แพงด้วย อันนี้ก็ไข่นกกระตาไข่นกกระทา มีปลาไหลมีไก่มีกบ อีกเนี่ยอีกโซนหนึ่งนะครับตลาดค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างมากๆเลย วันนี้อาจจะเก็บบรรยากาศโดยรวมมาไม่ไม่หมดนะครับเพราะว่า พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยแต่ อยากนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน นี่เห็ดช่วงนี้โอ้โห ดูสิครับเพื่อน ชอบทำกับข้าวนะ อี พี นี้ นี่เลย เห็ดเผาะเห็ดเผาะออกแล้วช่วงนี้ นะครับท่านใดที่ชอบทานนะ ผมว่าหลายๆจังหวัดน่าจะเริ่มออกแล้วเพราะว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงฝนด้วย เต็มไปด้วยเห็ดนะครับช่วงนี้บอกเลยว่า ท่านใดที่ชอบทานเห็ดใน อี พี นี้ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับมีหลายๆแบบหลายๆอย่าง ให้กับ พี่ๆได้รับชมกันเนาะ นี่เลยแกงนะเห็ดเผาะ น่าจะแซ่บน่าดูเลย นะครับ ก็เห็นในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบ ร้อย สองร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อยนะครับ แล้วแต่ละชนิด เนาะ เพื่อนๆ ชื่นชอบพื้นที่ไหนราคาเป็นยังไงบ้างลองลองคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับช่วงนี้ เผื่ออาจจะได้ ทราบราคากันบ้างเนาะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ละพื้นที่ ก็จะวางใส่ถ้วยเป็นระเบียบนะครับ ในการหยิบจับ ชอบ ชามไหนก็ จัดชามนั้นได้เลย นะสำหรับการวางขายที่ตลาดห้วยเดื่อ นี่เลย สามร้อยบาทชามนี้ นะครับ ก็สดนะครับ ดูจาก เนื้อดูจากผิว อืม ก็ อี พี หน้าเราอัปเดตอะไรก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเรามา อัปเดตหรือมาเจอกันใหม่เรื่อยๆ